สวัสดีครับพี่น้องครับ อาจารย์เก่งมาแล้ว มาเอาแนวมันไปวานมาเอาแนวขี้คร้านไปสนอนตื่นสวย สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องการน้องก้าวอยู่ไหนเร็วๆมาออกกล้องหน่อยเร็วๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องก้าวกับน้องการเปิดหน้าดูความหล่อหน่อยสิเป็นไงพี่น้องหล่อป่ะพี่น้องป๊าดแรกๆตอนข่อยมีลูกเมียข่อยท้องพี่น้องข่อยอยู่ปราจีนเมียข่อยอยู่อุดรข่อยก็สงสัยอยู่ว่าจะไปตรวจ DNA นั่นแหละแต่ว่าพอลูกเกิดมาหน้าตาดีข่อยเลยคิดว่า DNA มันบ่จำเป็นนั่นนะบุญแล้ว <laughs> เนาะ
ใช่
ใช่หล่อเหมือนพ่อใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่
เหมือนหน้ากากพี่นาคสีเลย
<laughs> หน้ากากพี่นาคสิ
จะเข้าใน22
พี่น้อง
กุมภา
ว่าสิพาลูกไปเบิ่งหนังพี่นาคอยู่ลูกมักเบิ่งหนังเรื่องพี่นาคนะฮะผู้ขาก็มักเบิ่งคือกันหน้าตาใกล้สิคือพี่นาคแล้วครับพี่น้องครับนะฮะนี่คือการแสดงความรักความอบอุ่นในครอบครัวผมนี่สิหอมลูกตลอดเลยพี่น้องครับมาหอมหน่อยเร็วๆหอมหน่อยนั่นเห็นบ่บ่ได้สร้างภาพเด้นี่ความเป็นจริงก่อนนอนก็สิหอมลูกนะฮะซุมื้อหอมเมียซุมื้อการแสดงความรักความอบอุ่นในครอบครัวเป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้องครับอยากให้พี่น้องแสดงความรักแบบนี้ในครอบครัวผมเชื่อว่าในครอบครัวนะหันได้แสดงความรักความรู้สึกที่ดีต่อกันสิให้ครอบครัวนั้นอบอุ่นครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับลูกโอ้ยหอมลูกเบิดมื้อเลยจังซั่นล่ะคนมันเป็นพ่อที่ดีเว้ย คนมันเป็นพ่อที่ดีเนาะนั่นแหละเป็นพ่อก็หอมลูกหอมเต้านะฮะเป็นสิ่งดีๆหอมเมียนะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีหอมเมียเจ้าของด้วยล่ะอย่าไปหอมเมียผู้อื่นด้วยล่ะ <laughs> ว่าซั่นระวังถือลูกซองเขาเด้หอมเมียผู้อื่นบ่แม่นแนวเด้ออย่าไปหายุ่งวุ่นวายลูกเมียผู้อื่นอย่าไปหาแตะหาต้องมันบ่ดีบ่ควรบ่ได้บอกไผดอกบอกเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> ว่าซั่นเห็นว่าการแสดงความรักที่ดีต่อครอบครัวมันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะพี่น้องครับครอบครัวอบอุ่นสังคมอบอุ่นครับพี่น้องครับจักหน่อยก็สิพาลูกไปหาแลนเล่นแล้วจะไปไหนกันดีเรา
ไปสนามบอล
ไปสนามบอลตอนน้อยๆข่อยก็เตะบอลคือกันครับพี่น้องครับว้ายมีความใฝ่ฝันว่าสิพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกพู้นแหล้ว
นักเตะบอลหนูอ่ะ
อันนี้ก็นักฟุตบอลนักฟุตบอลในดวงใจคือใคร
แล้วหนูอ่ะ
ชอบใครโรนัลโด เออ น้องก้าวชอบโรนัลโด สมัยรุ่นพ่อก็จะชอบอีริคคันโทนานะฮะแมนยู
ใครอ่ะ
ชอบนักฟุตบอลรุ่นเก่าลูก เดวิดเบคแฮมรู้จักไหม
ฮะ
เดวิดเบคแฮมรู้จักไหม หล่อๆเหมือนพ่อเลย วุ้น
ทำไมเด็กไม่เข้า
วันนี้เว้านัวหัวม่วนกับลูกครับพี่น้องครับ ทักทายหน่อยสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย